อืม
อาหารคนรวย ชาววังก็ทานกัน ลดความอ้วนก็อย่างเงี้ยแหละ อันนี้อาหารของท่านลอร์ด อ้าว ฮัลโหล ท่านลอร์ดก็มา ฮัลโหล
ไกลไปป่ะ
อ๋อให้นั่งกันสองคน
ไม่แกนั่งตรงนั้นเห็น อืม
เอาไหนเบียร์แดง
นี่ไง
แล้วแค่กินอะไร
ปล่อยแกเดี๋ยวแกก็มา ชวนเราสองคน
เชียด
เฉียด
เชียดเลย โอเคค่ะ
อืม มาเด้อกินข้าวน้ำกันค่ะเพื่อน
ขออนุญาตเจ้าของบ้านด้วยค่ะ
บ้าน วันนี้ขอกินข้าวหน่อยนะคะ วันนี้ไม่กินข้าวบ้านพี่แคทเหมือนเดิมค่ะเพื่อนเอาพี่อ้อยมานั่ง วันนี้พี่อ้อยว่างหยุดบ่ได้เฮ็ดงาน อุ้ย อันนี้เขาเรียกปลาอะไร
กิงโกะ
กิงโกะ
เออ
ไม่ปลากิงกิงโกะน้ำเด้อค่ะเอิ้นบ่เป็นดอก
ปลากิงโกะไม่ใช่ปลาตัวเล็กเหรอ
เนี่ยไม่รู้ อืมอร่อยเห็นเพื่อนนี่
อันนี้เหมือนปลาช่อนตากแห้ง
ก็ก็น่าจะใช่อะแต่ว่าเขาอาจจะเรียกอย่างนั้นปลาช่อนใช่ป่ะ
อืม ปลาช่อน อืม
อืม
แกไปเปลี่ยนเสื้อนะ
ข้าวเหนียวเพื่อนข้าวเหนียวอยากกิน พี่แคทเป็นหูว่าอยากกินข้าวเหนียวเพิ่นก็แช่ไว้ให้แต่ข้าวเหนียว
กลับเอามาเอง นี่ถ้าไม่หิ้วมานี่กินแต่ข้าวเหนียวจริงนะเนี่ย
เพิ่นเพิ่นหูว่าสอบกินข้าวเหนียวเพิ่นก็แช่ไว้ให้แต่ข้าวเหนียวแต่กลับเอามาเองนะ คือว่า มีแต่ข้าวอาหารหาแดกเองเนี่ย
เขามีไข่เด้
ขอโทษเด้อเว้าเล่นซื่อๆเจ้าก็เล่นนะ ว่าจะได้เลิกกินพุ่นละประมาณชั่วโมงเดี๋ยวเพิ่นก็มานั่ง
จะมาหาเสื้อสวยๆใส่
อืม
หนาวเลย
ส้มตำอร่อยนะ ถ้าปรุงอร่อยแล้วมันก็โอเคอะเนาะ ยอกยอกยอกก็ได้เลยกินเล่นกรอบๆหนูพาแกไปซื้อที่ข้างบ้าน
เขาบอกให้กินวันละสามเม็ดสี่เม็ด
โอ้หนูจัดเป็นพวง
เพราะว่า มันช่วยทำให้ ระบบเผาผลาญดีแล้วไม่อ้วน
อืมกลับบ้าน ถ้าหนูกลับบ้านนะถ้าเอามาได้หนูก็จะเอามาเอามาแช่แข็งไว้เวลาเรากินก็เด็ดเอาได้ไหมมันจะเขียวไหม
หอบ ใช่ เดี๋ยว
เขียวเนาะไม่ช้ำนะ
เพราะเราก็เอามากินเราก็เอามาพอที่แบบ
อืมใช่
ออกมากินแต่ต้องกินให้หมดเลย
อืม มีใครต้มนั่นด้วยค่ะเพื่อน อืมข้าวเหนียว จะกินก็เปิดเอาเด้อ
No, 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 no. You stay there. No.
สวัสดีท่านผู้ชมนั่นก่อนที่ล่ะ
ใช่ละ
คุณท่านผู้ชมนะ
เอ้า
สวัสดีท่านผู้ชมนะ ปั้นเข้าไป
ยังยังไม่หวัดดี
สวัสดีค่ะ
กว่าจะได้เลิก
ฟ้าจะได้เลิก
ยังยังไม่สวัสดี
โอ้
เอาคือว่าตั้งไว้ทาง
ร้อน
คือว่าตั้งของไว้ทางผุ่นคือว่าบวกกัน
ไผ มันแนมแนมมาเห็นมืด
มันมืด
โอ้
มันมืด
กันเลยกันล่ะ
เพิ่นไปเปลี่ยนสุดค่ะพี่น้อง
เขาหนาว
อืม
ที่มองไม่ใช่อะไรหรอกควรแจ็คพอตไงไอตอนที่มันบินผ่านแล้วมันขี้ใส่
อะไรขี้ใส่
นกไง
นก
นก
กลัว
อุ
ถ้ามันทำอย่างนั้นนะโก้รธเลยนะโกรธมาเลยนะเนี่ย
ย ไฮโซมาเที่ยวฟาร์มนี่
หยุดทันทีเลยเนี่ย กำลังแสบๆอยู่นกบินผ่านมาหาขี่ใส่เบิดเลยข่อย จากจากที่หิวๆของคือสิอิ่มละ
หาหนังกระติกยิงมัน
เอาเป็นยังอ่ะ
มันที่บังกล้อง
กินเรา
อืมบ่บังมานั่ง
อืมอยากเท่นะ
นั่งนี่บ่
นั่งหันละ
เอา
มากินด้วยกัน
มาอืม
เออนั่งตรงนั้นอ่ะ
มันอยากมันอยากหันหน้าเขากล้องหน้า
ขนมจีนปะ
เขาขอเขากล้อง
แล้วข้าวเหนียว
ให้ปลาขี้โกพอมันเนี่ย
อืม ปลาอะไรนะ
ปลาขี้โก
มันคืออะไรไป
ปลาคีโก
ภาษาอีสานเกิดปลาขี้โก
อย่างจริงคือปลาช่อนฮะปลาช่อนตากแห้ง
อืม
ใช่ภาษาใต้ปลาช่อนปลาช่อนทะเล
อืม อืม
แม่นบ่
ภาษาอีสานปลาขี้โก ว่าภาษาไทยปลาอะไรปลาแห้งใช่ไหม
ปลาช่อนตาก ปลาช่อนตากแห้ง
มันจะเอาขนมจีน
ปลาช่อนแดดเดียว
ขอขนมจีนหน่อยพี่อ้อย ใส่มือเลยเด้อเพื่อนๆมากินมือทำส้มตำมา เอาเผ็ดเหรอ ว่าตำไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดอยู่
อืม มันนี้กินข้าวฟาร์ม วันหยุด มันนี้เฮ็ดงานอยู่ด้วยค่ะเพื่อนเฮ็ดงานอยู่ละเลิกงานมากอะ เลยมาเลยรับพี่อ้อยมานำ อยากได้ feel กินข้าวฟาร์มนะจะมาขุดเอาดินอีกมื้อนั้นเอาดินไปเอาพิษเอาดินไปพิษ
แบกกลับมาอีก
แบกกลับเอามาขึ้น
กินข้าวกับยูทูบเบอร์นี่ต้อง
ของอีหยัง
ต้องมีอันเนี่ยก็
กินต้มอึ่งเป็นปะ
อืม
ต้มอึ่งกินเป็นปะ
อืม
มันเป็นไรบ้างจะเหลือ
กินเป็นปะ อึ่งไข่
หน้าตาแบบนี้กินต้มอึ่งเหรอ
ไม่เป็นแต่เห็นเขากินเห็นเขากินแล้วแลน่าอร่อยอ่ะ
อ๋อ อุ้ยหน้าแบบนี้ไม่กินต้มอึ่งนะ
อืม
วิพี่อ้อย
ทำไมอ่ะ ไม่ไม่เราเห็นเขาแบบ
เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว เอฟ ซี หัวเราะว่าหน้าตาแบบนี้ไม่กินต้มอึ่ง
ไม่ใช่หรอก เราเห็นเขากินกันแบบแลน่าอร่อยอ่ะไข่มันอ่ะ นึกถึงไข่แมงดา คือไข่เยอะๆอะ
เออน่าอร่อยนั่นอังดานา
จะไปนิดนึง
แมงดานาแมงดาทะเล
มานี่บ้ามือแคท คอยคอยอันนี้ไง
จกข้าวเหนียวเผื่อค่อยเนี่ย
อืมจบเอา
หอดเด้
อืมนั่นแหละ
นี่วิวแกสวยเห็นไหม
ไป
ดีดี
คนทำบุญใจบุญสุนทาน แต่ชวนไปตกปลาคงไม่ไปหรอก
พี่แคทเราจะชวนพี่อ้อยไปตกปลา
ว่า ไม่ได้แหลกหรอกวันนี้
ไม่แหลกอ่ะ
เออ ไปตกปลากัน
ธรรมะธรรมโม
พี่พี่อ้อยเราเป็นคนใจ อ่าเขาเอิ้นหยังธรรมะธัมโม เราก็เลยบ่ได้ไปกัน ถ้าไปตกกะเราก็สิสวดมนต์ว่าขออย่าให้ได้ปลาเถอะ
อืม ค่อยก็เลยไม่ได้แหลกเลย
ขออย่าตกเถอะจังซี้ก็บ่ได้ปลากันก็เลยบ่ไปซ้ำก็เลยต้องมานั่งกินส้มตำอยู่บ้านนี่แหละ
อืม
บ่ได้ feel บรรยากาศเลยวันนี้อากาศดีๆ ตกปลาเฮากินได้แม่นบ่
โอ้ย
อืม
ไม่ไหวละ
เนี่ยเดี๋ยวป้าไป
อืม
แต่ คนธรรมะธรรมโมไปด้วยเราจะได้กินไหมวันนี้
ก็แล้วแต่ว่า ใครจะทำ
มายืนดูไปยืนดูไง
ยืนดูเฉยๆถ้าไม่ได้ก็ห้ามว่า
อืม
เขาคิดเขาคิดค่าตกแพงบ่
ยืนดู รู้หูแล้ว
บ่เคยไปห้าสิบหกสิบเหมือนกันพอดี
เอ้า
เออ
ก็บอกว่าบ้านฉันอยู่นี่มาถามอ้าวแคททำไมเหรอเอาเพื่อนมา
เขาไม่ได้ให้ตกฟรีนะ
เสียค่าเข้าใช่
อืม
แล้วถ้าไม่ตกอ่ะเข้าเสียค่าเข้าอ่ะ
เราไม่รู้
รอเข้า
ไม่เสียค่าเข้าไหมถ้าไม่ได้ตกอ่ะ
ต้องถามก่อน
ตกคนนี้ไม่ตกตกไม่เป็น
ถ้าไม่ตกเสียเสียค่าเช่าเราเราไปนั่งไงเอ้า
ไม่รู้กันจะลงมาถาม
เราไปนั่งก็ไม่เคยไป
ไม่รู้ว่าจักบาท
ถ้าเสียคนละห้าปอนด์ไม่เข้านะอยู่รอรอข้างนอก เสียยากจังอ่ะ
อืม อย่าลืมไปว่าเขาให้เช่าเท่าไหร่บ่แม่นสามสิบปอนด์
ไม่รู้หรอ
เออ
อืม บ่แม่นฟรีเด้
ไม่เคยเข้าไปไง
ซื้อกินเนี่ยไม่ถึงจะมา
ไม่หมายถึงว่าถ้าเพื่อนมาก็ไปดูไงดูแป๊บ
เข้าไปดูเฉยๆได้ปะ
ๆแกเป็นผู้ใหญ่บ้านดูได้
เราเอาดอกไม้ไปไหว้แม่ย่ายังเนี่ย
อืม
อืม
ไม่มีพาใครไปจะไม่ไปหรอก
วันอาทิตย์อ่ะไม่ไปไม่ถ้าไม่ไปวันอาทิตย์ก็ไปวันอื่นก็ได้ วันที่คนไม่เยอะอ่ะเอาไปเถอะ สักวันหนึ่งอะเนาะ
อืม อืม ดอกไม้สวยๆนี่เก็บไปเลย
ใช่
อืม อร่อย
ไม่มีใครกินกันนี่เลยนะ
อืม
ขมไหม
ไปผม
ขมอมลอม
เนี่ยนี่อร่อยนี่
ขมอยู่
ปลาหมึกอร่อย เห็นไหมบอกไม่หนาวเห็นไหม
ต้องกินกับส้มตำ
ทำไม
ประโยชน์มันดีด้วย
กินไหมมา
อืม
ข้าวเกรี๊ยวกุ้งผ้านะ
เนาะ
อืมกุ้งช็อตปลาหมึกช็อต ไม่กล้ากินปลาหมึกช็อต
อืม
ก็
ปลาหมึกเนาะ
มันอย่างนี้ไง
มันสดไปอ่ะ
มันสดมันหมึกอ่ะไม่ชอบน้ำหมึกมันอ่ะมันเหมือนสกปรกอ่ะ
อืม
หมึกช็อต
แล้วกลิ่นมันคาวด้วย
อ้าวไปทรมานสัตว์ทำไมอ่ะหมึกช็อต
กลิ่นแรง
เนาะ
กุ้งแช่น้ำปลามันยังโอเคเนอะ
อืม
อืมมันตายแล้ว
เดี๋ยว นั่งกินไม่เป็นหรอก
อันนั้นมันอันนั้นมันยังดิ้นอยู่
ทำไมมันถึงเป็นน้ำน้ำดำออกมาแบบมันแสบตามัน พอมันพอ
เนาะ
<laughs> เอาอีกแล้วอีกแล้วธรรมะธรรมโมอีกแล้ว
พอ พอมันสูดน้ำน้ำเผ็ดเข้าไปมันก็สูดน้ำหมึกออกมามันก็ตายเลย
ดำๆอยู่นะ
อืม
ดูดเข้าจมูกไง
อืม มันก็แสบหูแสบตามันเด้
อือหือ
กินอ่ะกินกินอยู่แต่ว่า ทำให้เขาแบบไม่ทรมานดีกว่า
อืม
จะกินเขาแล้วยังทรมานอีก
แฟชั่นหาตังค์
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเดี๋ยวไปขุดดินถึงแบบ เอาดินมาขึ้นเดี๋ยวไปขุดดินไหมเอาดินหมองนี้ ดินหมองนั้นมันใส่บ่ได้ อร่อย
ขมดีจังเลย
อืม
แต่ก็ไม่ได้ขมมากหรอก
ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไรขม
เนี่ย
ใช่ไหมอืม ไม่ว่าปลาหมึก อืม
ไม่เปรี้ยวอ่ะนะ
ขมแต่อร่อย
อร่อย เราเปรี้ยวได้ผมน่าไม่หน่อย นี่แต่มะขามเปียกมะขามเปียกมันบ่ได้เปรี้ยวเลยเนาะ
สามเสือสองรอบเลยนะ
มะขามเปียกมันมันจะออกหวานหวานขมๆนิดหน่อย
อืม
อืม อร่อย
กรอบเนาะ
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มก็ได้เพื่อนเดี๋ยวจะไปขุดดินเนาะ <laughs> คุณเล่นก็มาละพี่อ้อย <laughs> คุณพี่แคทพี่แคทเอาหนั่นมาละ เนี่ยเพื่อนเนี่ยดินดินที่ขุดไปรอบที่แล้วเนาะ
มันนอนปุ๊บนอนหงายหลังมันเยี่ยวเลยอ่ะดีไม่ใส่ฉัน
จะเอามาคืนเพราะว่าเพิ่นบอกว่าดินนี่มันเป็นดินผสมทรายมันปลูกผักบ่งามเพิ่นข่อยก็เลยจะเอามาคืนแล้วก็เพิ่นให้ขุดเอาแถวนี้จะเบิ่งต้นรูบาบยังงามเลยอ่ะ เนี่ยมองนี้ล่ะที่เขาให้ขุดเอา
ขุดตรงไหนเนี่ย
ตรงไหนพี่แคทตรงไหนที่ให้ขุดเอา เนี่ยจะเอาแถวแถวนี้ล่ะขุดเสร็จแล้วก็ที่เทดินนี่
ไม่ใช่เหรอ
ลงไปเนาะ
ก็ได้แล้ว
ส่วนอันนี้ก็คือแอปเปิลเนาะค่ะเพื่อนแอปเปิลกำลังใหญ่เนาะแต่ว่าบอกเลยเลยว่าดกมากๆปุ่นนะ
ขุดตรงนี้แล้วไป มาขุดแล้วซูซี่
เอ้ย
หรือยืนถ่าย
เดี๋ยวให้พี่แคทลงมือแทน
แล้วมีอันเดียวเหรอเจ๊แคทได้ช่วยกัน
<laughs> มาดมาดดูเหมือนจะคือนะมาดดูเหมือนจะคือแต่ว่า
เจ๊แคท มีอันเดียวเหรอ ไปเอามาอีกอันเราได้ช่วยกันเร็ว
เอาพี่อ้อย
มาดดูเหมือนชาวไร่ชาวสวนแต่พอขุดจริงๆเป็นลมอะยายแคทน่ะ
ๆฉันไม่เคยทำนะมือฉันน่ะ
ไปหากินข้าวเยอะๆ
ฉันไม่ใช่ลูกชาวนานะเร็วๆมือฉันออกจะสวยงาม
ไม่ใช่ลูกชาวนาแต่ลูกชาวอะไรลูก
เมียเข้ามาทรมาน
เดี๋ยวผัวฉันจะคอมเพลนนะเนี่ย
ชาวสวน
เอาเมียเข้ามาทรมาน
<laughs> เอาเมียก็มาทรมาน
เนี่ยมันขุดได้ที่ไหนมันไม่มีแบบจอบแบบบ้านเราอ่ะ
เอาตรงไหนแค่นั้นแหละพี่แคทเอาตรงไหน เฮ็ดหยัง
ว้าว
พี่อ้อยมา
อุ๊เฮียจะหัก
เจ็บไหม
โอ้ อ่ะเดี๋ยว
คันตาแล้วเหรอ
เอาจังสิละเอออ่ะ
ขำจนคันตาหมดแล้วเนี่ย
ให้สั่งไอ้หยังอ่ะให้มีไอ้เจ้าของเมียฟาร์มถือกล่องกับหงายหลังหงายหน้าพี่น้องเอ้ยผมบ่ได้ดินดอกมื้อนี้ พี่อ้อมก็ขำกิ่ง
ไม่ใช่แค่ให้ถือกล้องยังไม่มีแรง เราแรงไหนว่าขุดดินวะโอ้ยเมียชาวคนฟาร์ม เมียฟาร์ม
ไปเอากระป๋องเบียร์มาถือไปคือ คือกว่าอีก
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายภาพก่อนลง
เสียดายเนาะ
หมายังนัวเลยคิดดู
อุตส่าห์อยากมาเลยเรียกว่าบ่ต้องเฮ็ดอีหยัง
อุตส่าห์บอกว่านะ
โอ้ย
คืนนี้สะโพกเขียวอะคอยดูเถอะ จะจ้ำอย่างแรง
เห็นอยู่นะว่ามันกระแทกตรงนั้นอย่างแรงเลยอุ๊ยเดี๋ยวต้องสาวอันนี้ออกด้วยนะ
ก็ใช่เลย
แค่นี้ก็คือแค่ เดี๋ยว